สวัสดีค่ะ มาพบกับจินและเพจ Healthy Mission นะคะ จินได้รวบรวมท่าออกกำลังกายง่ายๆ ทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เห็นผลด้วยนะคะ นำมาฝากกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าท่างูค่ะ นอนคว่ำแล้วเอาฝ่ามือของเราเนี่ยแนบข้างลำตัว แล้วค่อยๆยกลำตัวด้านบนของเราขึ้น แล้วยกช่วงบนและต้นขาขึ้นจากพื้นนะคะ จากนั้นแหงนหน้าขึ้น ให้เปิดอกและเปิดไหล่ ท่านี้จะช่วยทั้งแก้ปวดหลัง และลดพุงไปด้วยในตัวค่ะ ให้หายใจเข้าออก ห้า ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต ให้ทำทั้งหมด สาม เซตค่ะ ท่าที่สองนะคะ เรียกว่าท่านกพิราบค่ะ เริ่มต้นให้นั่งกับพื้น เหยียดขาข้างหนึ่งไปด้านหลัง อีกข้างพับเข้าหาลำตัว จากนั้นวางมือข้างลำตัว ยืดให้ตรง ให้รู้สึกว่าหลังตึง ค้างไว้หนึ่งนาที นับเป็นหนึ่งเซต ทำทั้งหมดสามเซตค่ะ ท่าที่สาม ท่าแมวและท่าวัว เรามาเริ่มกันที่ท่าแมวนะคะ ให้เราเนี่ยคุกเข่าทั้งสองข้างลงกับพื้น วางมือลงที่พื้นให้ตรงกับหัวไหล่ค่ะ ก้มหัวลงแล้วก็โค้งหลังขึ้นนะคะ ให้เราเนี่ยรู้สึกตึงหลังนะคะ แล้วก็คอของเรานะคะ คือก้มลงให้สุดนะคะ นับค้างไว้ สามสิบ วินาทีค่ะ แล้วเราก็ต่อด้วยการแอ่นหลังค่ะ คือกดตรงกลางลำตัวของเราลงนะคะ แล้วก็เงยหน้าขึ้น ค้างไว้ สามสิบ วินาที เรียกว่าท่าวัวค่ะ การทำหนึ่งเซตนะคะ ก็คือทำคู่กันค่ะ อย่างละ สามสิบ วิ ทำซ้ำ สาม เซตค่ะ ท่าที่สี่ เรียกว่าท่าปลา เริ่มต้นด้วยท่านอนหงาย แล้วค่อยๆแหงนศีรษะขึ้น ตั้งศีรษะกับพื้น พร้อมกับยกช่วงหลังให้โค้งงอ เกร็งหน้าท้อง มือทั้งสองข้างแตะไว้ที่บริเวณท้อง หายใจเข้าออก ห้า ครั้ง นับเป็นหนึ่งเซต ทำซ้ำทั้งหมด สาม เซต และท่าสุดท้ายค่ะ เรียกว่าท่าอูฐ วางเท้าและเข่าให้ห่างกันพอประมาณ เอนตัวไปด้านหลัง เปิดหน้าอกขึ้น ค่อยๆใช้มือจับส้นเท้าและโค้งตัวตาม ให้รู้สึกตึงและค้างไว้ หายใจเข้าออกห้าครั้ง ค่อยกลับสู่ท่าเริ่มต้น ถ้าฝึกบ่อยๆนะคะ ตัวของเราเนี่ยก็จะสามารถยืดได้มากขึ้นนะคะ และสุขภาพของเราก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจ Healthy Mission ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ